สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับ LaLaLeng อีกแล้วเนาะแล้วก็วันนี้มาตามสัญญา นั่นก็คือ ไม้กายสิทธิ์ทั้ง สาม ไม้จากเรื่อง Fantastic Beasts เนาะกับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จำจำชื่อภาคใหม่ไม่ได้ก็คือ มันจะเป็นไม้กายสิทธิ์ที่ออกมาในภาคใหม่ที่กำลังจะมาฉายในปีปีหน้าเนาะที่เล้งถามที่ร้านที่เป็น Noble Collection เนี่ยเขาบอกว่าเป็น November สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะก็ตั้งตารอว่าหนังจะมาเมื่อไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นหนังอ่ะจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าไม้กายสิทธิ์ออกแล้วคือรีบมาก ไม่รู้จะรีบออกมาเอาเงินพวกกูต้องต้อง ต้องทำไมขนาดนี้นะ ก็เข้าเรื่องเลยละกันก็คือ หนังเรื่อง Fantastic Beasts เนี่ยจะมาในภาคใหม่ ซึ่งภาคที่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า Credence Barebone หรือว่า Obscurus อะไรเนี่ยที่แบบ <laughs> นางนางนางผมมาเตอร์เนี่ยก็ไปอยู่กับเอ่อ Gellert Grindelwald เรียบร้อยแล้วเนาะก็ทำให้มันก็จะมีภาคต่อที่เราต้องติดตามกันนะฮะภาคต่อมา ทีนี้ <coughs> ภาคนี้เนี่ย เล้งเห็นเขาทำไม้กายสิทธิ์ออกมาอีกสามไม้ ต้องต้องบอกว่าจริงๆไปที่ร้านอะไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อ ฉันไปซื้อไม้กายสิทธิ์แฮกริดที่เป็นล่มอะเนาะที่ถ้าถ้าใครดูวิดีโอรอบที่แล้วก็จะเห็น ก็ไปถึงที่ร้านแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อเราก็เห็นไม้อะไรวะทำไมกูไม่มีอะไรเงี้ย แล้วก็ <laughs> ยืนงงอยู่ เฮ้ ปกติกูไม่พลาดนี่หว่าแบบมันจะมีแบบว่า เอ่อ Noble Collection อ่ะมันจะส่งอีเมลแบบ newsletter มาอัปเดตเราตลอดว่าอะไรมาใหม่ใช่ไหม แต่อันเนี้ยไม่เห็นได้รับข่าวสารอะไรเลยก็งงว่า เฮ้พลาดอะไรไปก็เลยถาม เธอเธอนี่แบบเป็นไม้ใหม่หรออะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกใช่นี่เป็นไม้ใหม่เป็นหนัง Harry เอ่อ Fantastic Beasts ที่จะฉายในปีหน้านะ November สองพันยี่สิบเอ็ด ฉันก็แบบ อ้าว แล้วทำไมฉันไม่มี ก็หยิบหยิบหยิบดู อืม ก็สวยดีนะแล้วเขาถามว่า รับไปพร้อมร่มเลยไหม ก็พยักหน้าอืม <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลย แล้วก็ได้มาทั้งหมดสามไม้นี้เนาะจริงๆได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ว่างทำวิดีโอเนาะอ่ะวันนี้ได้โอกาสก็เลยมาทำวิดีโอกันนะอ่ะทีนี้ เริ่มกันที่ตัวละครแรกเลยละกันเนาะตัวละครแรกชื่อว่าบันตี้เนาะบันตี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ถือว่าเป็นตัวละครใหม่ซะทีเดียวเนาะเป็นตัวละครที่เราเห็นกันแล้วในอ่า Fantastic Beasts ภาคที่สองนั่นก็คือ The Crimes of Grindelwald เนาะซึ่งนางอ่ะจะอยู่ใน ในเขาเรียกว่าบ้านดีไหมคือใหญ่มาก <laughs> คือแบบอีกอีกโลกหนึ่งอะของของ Newt Scamander เนาะก็คือเป็นที่ที่เอาไว้เก็บสัตว์วิเศษของ Newt Scamander เนาะที่เป็นแบบลงไปใต้ดินตึ๊ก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 แล้วก็เป็นแบบอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก่อนที่จะไปดูไม้เนาะก็พูดประวัติของบันตี้นิดนึงคือบันตี้เนี่ยก็เป็นนักเรียน Hogwarts เหมือนกันเนาะแต่ไม่ทราบว่าบ้านไหนเหมือนกันอันนี้หาข้อมูลไม่เจอขอโทษจริงๆเนาะก็เป็นนักเรียนที่อยู่ในฮอกวอตส์แล้วก็สนใจศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสัตว์วิเศษโดยเฉพาะแบบ take care ดูแลอะไรอย่างเงี้ยเนาะในเว็บมันก็เขียนเอาไว้ทีเนี้ยเหตุการณ์ก็คือวันที่บันตี้เนี่ยก็ไปที่ ร้านหนังสือในปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด แล้วก็ไปเจอกับ Newt Scamander ซึ่งจริงๆนางก็แบบว่าอารมณ์แบบเออปลาบปลื้มอยู่แล้วเพราะว่า Newt ก็เป็นคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับสัตว์วิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนางก็ไปที่ร้านหนังสือแล้วก็ไปให้นิวเซ็นหนังสือให้แล้วก็เหมือนกับมาเป็นเพื่อนกันก็มารู้จักกันแล้วนิวก็เลยเหมือนกับเอ๊ะถูกใจชอบพอแบบรู้สึกว่า ไม่ได้เชิงชู้สาวนะเป็นแบบ เออรู้สึกถูกชะตาอะไรเงี้ยก็เลยไหนลองมาไอ้นี่กันซิคุยกันซิก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ไว้วางใจให้บันตี้เนี่ยมาดูแลสัตว์วิเศษของนิวส์อ่ะมาถึงไม้กายสิทธิ์ของบันตี้เนาะกล่องที่ได้มาก็จะเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้แล้วก็เขียนว่าบันตี้เนาะต้องทำอย่างนี้ไหมรีวิว <laughs> ก็เป็นบันตี้เนาะอ่าส่วนตัวไม้เนี่ย ถ้าถ้าปิดส่วนหัวนี้ไปอ่ะเนี่ยมันจะเป็นเถาไอวี่เหมือนของเฮอร์ไมโอนี่เลยนะแต่ว่าขึ้นมาแค่นี้เนาะแล้วก็ตรง ตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นลูกสนผลผลของต้นสนนะเนาะเป็นรูปแบบนี้ซึ่งเราจะเห็นได้บ่อยช่วงคริสต์มาสเนาะไม้จะเป็นลักษณะไม้แบบ เอ่อไม้เดิมๆเลยเนาะเป็นเหมือนไม้ที่หักกิ่งไม้ออกมาแล้วก็เหลาให้เป็นทรงปกติเป็นทรงแบบไม้กายสิทธิ์ปกติด้ามก็จะเป็นแบบที่บอกนะเป็นลูกสนแล้วก็เป็นเถาลงมาไม่แน่ใจว่าเถาไอวี่หรืออะไรแต่ว่าคล้ายๆของเฮอร์ไมโอนี่เนาะซึ่งไม้เนี้ยก็จริงๆก็เรียกว่ามันก็น่ารักดีนะมันดูเป็นธรรมชาติดูเป็นอะไรที่แบบ สื่อถึง character ของบันตี้ได้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็คือเหมือนกับรักและดูแลธรรมชาติสัตว์วิเศษอะไรพวกนี้เนาะเรียกว่าน่ารักดีเหมือนกันนะ มาถึงตัวละครที่สองก็คือฟินดาโรเซียเนาะบางคนอ่านโรเซียหรือโรเซียก็ไม่รู้นะเราอ่านแบบ แบบภาษาภาษายุโรปแบบฝรั่งเศสหรืออิตาลีหรือสเปนก็จะแบบโรเซียอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นเป็น ไอ อี อาร์ นะ วินดาโรเซียเนี่ยนางเป็นครอบครัวครอบครัวโรเซียเนี่ยต้องบอกเป็นครอบครัวที่ pure blood ก็คือเป็นเป็นเลือดบริสุทธิ์คล้ายๆกับแบบ Lestrange หรือเป็น Malfoy อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเป็นครอบครัวชนเชื้อสายฝรั่งเศสเนาะเป็นพ่อมดแม่มดฝรั่งเศส ซึ่งวินดาโรเซียเนี่ยก็มาเป็นคล้ายๆกับมือฉมังมือพระกาฬเลยของเอ่อกิลเลตกินเดอร์วอลเนาะเป็นเป็นเหมือนมือซ้ายมือขวาอะไรอย่างนี้เลยวินดาโรเซียเนี่ยมีพลังวิเศษก็คือเป็นพลังที่สามารถหายตัวไปอีกที่หนึ่งได้โดยไม่ต้องแบบผงฟลูหรือไม่ต้องมี item ใดๆสามารถแบบฟึบแล้วฉันก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแบบหายตัวได้อะไรอย่างงี้ teleport เออใช้คำว่า teleport เนาะก็จะแบบมี skill พิเศษในด้านนี้เนาะไม้ของวินดาโรเซียเนี่ยเล้งเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะ แปลกตาจากไม้กายสิทธิ์ของคนอื่นๆเนาะคือไม่ได้มีความสละสลวยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเป็นไม้กายสิทธิ์ที่ คลาสสิกเป็นแบบเป็นแบบไม้กายสิทธิ์ที่ตั้งใจทำหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนเป็นไม้ที่แบบไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวก็มีขีดเหมือนเหมือนแบบว่าไม้อะไรก็ไม่รู้ก็เอามาตามยถากรรมแบบนั้นอะคือไม้แบบไม่เท่ากันก็มาอย่างนั้นเลยจะเหลาก็ดูไม่ใช่เพราะมันดูแบบบุบตรงนี้ ตรงนี้ไม่บุบอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ไม่ใช่เป็นอัตราส่วนที่แบบเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีมันมีสิ่งที่เล้งสังเกตได้ก็คือตรงนี้มันจะมีเลขหนึ่งสองหนึ่งอยู่ถ้าถ้าถ้าผู้ชมเห็นไม่รู้จะเห็นไหม หนึ่งสองหนึ่ง เออไม่แน่ใจว่าเลขนี้จะสื่อถึงอะไรเนาะแล้วก็เป็นที่แปลกก็คือแต่ละช่วงของไม้มันจะมีขีดแบบอย่างเงี้ยขีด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 บ้างเอาไว้แต่พอมาถึงตรงนี้มันไม่ใช่ขีดรอบแล้วมันจะเป็นสามสามบั้งลึกๆเออเล้งว่ามันก็น่าจะมีความหมายอะไรอยู่เนาะส่วนตัวสุดท้ายตัวละครสุดท้ายที่ที่ออกมาเนาะสามไม้กายสิทธิ์เนี่ย เล้งชอบไม้นี้ที่สุดเนาะมันสวยมันแบบวิจิตร บรรจงเนาะดูแบบดูดีมีชาติตระกูลนะ <laughs> ชาติตระกูล อ่ะขอไม้อันนี้ก็คือไม้ของ Corvus Lestrange นั่นเองเนาะนี่ ซึ่งพอนามสกุล Lestrange มาเนี่ยก็เริ่มรู้สึก <laughs> ไม่ค่อยจะไว้ใจแล้วใช่ไหมอีตระกูลนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราฝังใจกับ Bellatrix เนาะอ่าขอพูดประวัติของ Corvus นิดนึงนิดนึงนะฮะ อ่า Corvus เนี่ย เล้งต้องพูดแบบตรงๆเลยนะอันนี้คือ ด้วยเกียรติ <laughs> ของยูทูบเบอร์ผู้ซึ่งไม่ค่อยจะรู้ข้อมูลของหนังอยู่ด้วย <laughs> ก็ไม่รู้จะแบบ ไม่รู้จะยืนยันกับท่านผู้ชมไงแต่เอาเท่าที่เล้งพอจะหาได้แล้วก็เอามาบอกคุณผู้ชมวันนี้ละกันเนาะว่า Corvus คือใคร Corvus Lestrange เนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่ห้า ของตระกูล ไม่ใช่ของตระกูลด้วยตระกูล Lestrange มันก็จะแตกออกไปอีกใช่ไหมแต่
หืม
Corvus เนี่ย มีทั้งหมดห้าคนห้ารุ่นทั้งห้าคนเนี่ยชื่อ Corvus Lestrange หมดเลยก็คือ Corvus คอวัสเลสแตรงคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า ซึ่งไม้กายสิทธิ์เนี่ยให้เดานะก็คือเป็นไม้ของคอวัสเลสแตรงคนที่ห้าเนาะ ซึ่ง <coughs> คอวัสเลสแตรง คนที่ห้าเนี่ยเกิดจากคอวัสเลสแตรงคนที่สี่ชื่อมันก็ออกเสียงยากมากเลยนะคอวัสเลสแตรงคนที่สี่แต่งงานกับโรเรนาคามานะก็เป็นอ่า เป็นแม่ของยูซุฟคามาที่เราเห็นไปในภาคที่สองเนาะ อ่าเจ้าคอวัสคนที่สี่เนี่ยคอวัสที่สี่พูดอย่างนี้แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายคอวัสรุ่นที่สี่เนี่ยก็พ่นมนต์ดำใส่โรเรนาคามาเนาะให้หลงรักตนแล้วก็มีลูกด้วยกันเป็น ลีตาเลสแตรงจ์เนาะโรเรนาเนี่ยก็ตายไม่นานหลังจากที่ได้คลอดลีตาเลสแตรงจ์ออกมาเนาะซึ่งอีคอวัสที่สี่เนี่ยก็ไม่ได้ชอบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ชอบลีตากับโรเรนาสักเท่าไหร่เนาะ ทีนี้อ่าคอวัสที่สี่ก็ไปแต่งงานใหม่เนาะชื่อว่าคาริสเทมเบล่เนาะ คาริสเทมเบล่เนี่ยก็มีลูกกับคอวัสอีกคนหนึ่งเป็นคอวัสเรสแตงจ์คนที่ห้าคนนี้เนาะ ทีนี้มีลูกก็ตายอีก <laughs> คือใครมีลูกกับอีคอวัสที่สี่เนี่ยก็คือตายหมดพอตายเสร็จเนี่ยก็คือก็คือจบไปเนาะก็เลยมีคอวัสเลสแตรงจ์คนที่ห้ามาอ่ะมาดูที่ไม้กายสิทธิ์กันพูดประวัติไปนะไม้ของคอวัสเลสแตรงจ์เนี่ยถ้าถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะดูเหมือนหัวเสาของยุโรปนะที่เป็นเสาสวยๆตามแบบ แฟร์ซายหรือปักกิ่งแฮมหรืออะไรแบบนี้ที่แบบว่านึกออกไหมเนี่ยเป็นเสาอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีไฟข้างๆเป็นเป็นโคมไฟหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เออไม้เป็นไม้ขัดเงา ดูเรียบหรูเนาะไม่ไม่ใช่ไม้แบบ มีรอยตะปุ่มตะป่ำก็คือขัดเงาลงแลกเกอร์เรียบร้อยสวยเลยเนาะแล้วก็ลวดลายตรงนี้อ่าเป็นทองเหลืองเนาะแล้วก็เป็นลายแบบค่อนข้างวิจิตรเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ยเห็นปะ มันแบบมันลวดลายมันไม่ใช่มันไม่ใช่การแบบว่าเขียนลายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นฉลุแบบสองชั้นน่ะมันเหมือนกับจะต้อง ทำชิ้นตัวเนี้ยก่อนแล้วก็ไปแปะอีกทีนึงหรือเขาทำไงก็ไม่รู้แต่มันสวยมากเลยอะเนาะ ไม้ให้ความรู้สึกแบบถือแล้วรู้สึกคลาสสิกถือแล้วรู้สึกแบบ มันมันน่าเก็บอะมัน <laughs> ก็เนี้ยแหละกูก็เลยซื้อสามอันเลยเนาะอยู่ที่ร้านก็เลยมองตอนแรกเห็นไม้อันนี้ที่สะดุดตาเพราะไม้นี้เพราะว่าอีสองไม้นั้นน่ะ เราคิดว่ามันมันไม่ได้สวยจนสะดุดตาแต่อันเนี้ยคือมันสะดุดตาเราจริงๆแล้วเราก็แบบ เอออยากได้เลยอ่ะก็เลยซื้อมาเลยเนาะอ่ะสำหรับใครที่จะถามว่าราคาไม้กายสิทธิ์ตัวนี้เท่าไหร่เนาะก็อยู่ที่สามสิบเอ็ดปอนด์เนาะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันส สองร้อยสี่สิบ บาทตามค่าเงินไทยตอนนี้นะฮะ ไม่รับ pre-order ไม่ได้ไม่ได้ขายนะฮะ มารีวิวเป็นเป็นเป็นคนที่ชื่นชอบการสะสมเนาะไม่ได้มีการทำธุรกิจขายใดๆทั้งสิ้นเนาะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง pre-order มาเนาะแต่ถ้าใครจะสั่งเนาะเล็งว่าเอ่อ Noble Collection หรือเว็บตัวแทนต่างๆ ก็น่าจะมีขายอยู่เหมือนกันใครที่อยากรู้ว่าไม้เป็นยังไงหรือผลิตภัณฑ์ product อื่นไงก็เข้าไปดูที่ Noble Collection เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะเอายาวนิดนึงก็ต้องขออภัยแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยยาวๆก็ชอบนะชอบฟังเล้งพูดก็ดีใจมากๆเลยเนาะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เนาะแล้วก็ใครที่ชอบ Harry Potter หรือว่าจะเป็น เรื่องของประเทศอังกฤษอะไรต่างๆเนาะอยากจะรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยเนาะแล้วก็วันนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย